เนี่ยที่ทำให้ทั้งสองคนได้มาพบกันแบบนี้ ให้เวลาคุณผู้ชมไปพักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาฟังเรื่องราวความรักของคุณเก๋กันต่อครับ
โต๊ะแชร์มหาชน
สะอาดมั่นใจ
ใช้ Attack 3D Antibac พลังซักสูตรเข้มข้น ช่วยยับยั้งแบคทีเรียบนผ้า 99.9%
มีเทคโนโลยี Real Time Anti-Bac ช่วยยับยั้งแบคทีเรีย และกลิ่นบนผ้าขณะใส่
ต้อง Attack 3D
Oral B
สีฟันเหลืองช่วยด้วย
ลองนี่ใหม่ยาสีฟัน Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน ใหม่ Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน
เวลาที่ต้องไปต่อ
ทำมาตั้งนานแล้ว
เดียว งั้นลองทำตามนี้ สูดหายใจลึกๆ แล้วดื่มแบรนด์ มา สูดหายใจแล้วไปต่อ ดื่มแบรนด์
สลดฝนตกถนนลื่นกระบะเสียหลักพุ่งชนอัดเสาไฟฟ้ายับ ตรงข้ามศาลยุติธรรมเสียชีวิต 5 ศพบาดเจ็บ 3 ราย ตำรวจออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุใช้ขวดตีหัวหนุ่มในผับย่านทองหล่อช่วงบ่ายวันนี้ ยันผู้ก่อเหตุไม่ใช่ตำรวจอย่างที่กล่าวอ้าง ติดตามในเที่ยงวันทันเหตุการณ์ 11:21 น.
ถ้าแชมพูของคุณให้แค่ความหอม เจอลมปุ๊บ ผมก็ยุ่งทันที จบทุกดราม่าผมด้วย Rejoice 3 คุณค่าในหนึ่งเดียว ช่วยให้ผมหอม นุ่มสลวย และช่วยบำรุง Rejoice
สำเร็จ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 
ปรุงสำเร็จ
ไวๆปรุงสำเร็จ เส้นเหนียวนุ่ม น้ำซุปเข้มข้น อร่อยลงตัวไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ปรุงสำเร็จ
ไวๆปรุงสำเร็จ
ถ้าเราไม่ถามว่าคุณจะเติมอะไร แต่เราจะถามว่าคุณอยากไปไหน กินลมไหมประสบการณ์จะได้โตไว ไปลองทำตัวหิวแสง หิวให้มันสุดๆ หรือไปเพิ่มแผลใหม่ ให้มี story ถ้าเชื่อตามกัน ก็ไม่เจอทางใหม่ PT สดใหม่ไปกับคุณ
โต๊ะแชร์มหาชน
สนับสนุนโดย Mistine So Black Eyeliner
แล้วหลังจากนั้นน่ะหลังจากนั้นยังไง เอ้ย เอ้ย ตอนไหน